ก็ธรรมดาเขาแหละ เป็นเรื่องธรรมชาติ บรรยากาศแดดดีดี เดินขึ้นสะพาน ประมาณ เอาอะไร อ๋อ นางขายเหรอ อ๋อ อ๋อ <laughs> ใช่ไหม แล้วก็แล้ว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 ก็ผมผมม้าปิดลูกตาใช่ไหม นี่ไงมันเป็นน้ำแข็งอ่ะ เป็นน้ำแข็งหรือเป็นน้ำไหล มันไม่เห็นหิมะแล้วนะ มันใสอ่ะ มันใสๆอ่ะ ไม่ใช่น้ำเหรอ แม่งบวกปิว โอ้ย ลมแรงไงขึ้นสะพานไง โอ้ยขึ้นสะพานลมแรง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่บนยอดสะพานไง เออ มันลม ลมเย็นว่ะ โอ้ยลมโคตรดังโคตรไอ้นี่เลยโคตรแรงเลย เดินกลางสะพาน มันเป็นน้ำแข็งอะวะน้ำแข็งใสๆอะ เออ ไอ้ที่ปุยๆขาวๆมันละลายหมดแล้ว อากาศ คิดอะไรได้เดินขึ้นสะพาน เออ ได้ยินใช่ปะ ก็อยู่บนยอดสะพานไง <laughs> ว่าจะไม่หนาวก็หนาวมือแข็งแล้วเนี่ย ไม่ได้ใส่ถุงมือ เออ เห็นว่าอากาศมันดี ไง จะ จะเอาถุงมือมาอยู่ แต่ไม่ได้ใส่ โอ้ยลม เป็นน้ำแข็งนั่นแหละ รอยใครมาขี่สกูตเตอร์ว่ามันก็ยังกล้าขี่นะ เป็นน้ำแข็งใสๆเหมือนลานสเก็ตเลยอ่ะ ถ้าเกิดถ้ามันหล่น ถ้ามันหล่นลงไปนี่มันมันไม่แข็งเหรอ ใช่ไหม ไม่ไว้ใจอ่ะ บรรยากาศ ดีลมแรงดีจัง ดีนะใส่เสื้อมาสองตัวนี่ นางจะเป็นสาวมั่น ก็เด็กนะ โอ้ยลมแรงแรง เดินเป็น เดิน สะพายกระเป๋า ถ่ายวิดีโอเป็นนักท่องเที่ยว <laughs> มาดามหรือมาดาม มาดามมาดาม หมาขี้เลือน <laughs> หมาดำหรือหมาขี้เรื้อน ว่ากันไป เดินลงสะพานแล้วมันก็จะมีลอดใต้สะพานไปอีกฝั่ง แต่เราไม่เดินตามถนนไง เดินลงลอดใต้สะพานไปอีกฝั่ง แล้วมันก็จะมี เดินลงไปในแม่น้ำด้วยนะมันก็จะมีหิมะละลายแล้วเหลือแล้วก็มาริมแม่น้ำอ่ะ เนี่ยริมริมแม่น้ำมันก็จะมี มีหินมีอะไรอยู่เวลาหน้าแล้งเขาก็มาเล่นน้ำกันอยู่แถวเนี้ย มันเป็นโรงไม้ไงโรงโรงโรงเลื่อยไม้น่ะ ไฟตอนนั้นไฟมันไหม้ไปหลังนึงมัน มันไหม้เอาตังค์หรือเปล่าวะ เออ น่าไปขโมยขี้เลื่อยวะขี้เลื่อยมันเยอะ ฮะ เออ โอ้ยเด็กมันเก่งว่ะ ปั่นจักรยานขึ้นสะพาน เราขี่ไม่เป็น เก่งอะ เออ เก่งมากเลย <laughs> ปั่นขึ้นสะพานเก่ง เอาตังกัน จากนี่ไป อ๋อ มันก็ โอ้ย เน็ตบีน เน็ตบีน แถวนี้มันก็พูดถึงถ้าไอ้นี่มันก็น่าอยู่เหมือนกันแหละ แล้วแต่คนไง ถามว่ามันเงียบ มันเงียบดีไหมก็เงียบอยู่